สิเบิ่งไล่ให้เราเราตั้งว่าไล่ไปอยู่นี่
อิหยังเปียผู้ใดมา
อาโกยมันก็สิไปไปหน้าโกยที่หลากลับมาพร้อมไอ้ต้น
อืม
มันมาไปมันโทรหามันเบิ่ง
ลงไฟโพดมองไม่เห็นทันเลย
มันคือบ่ถามยาหวีเบิ่ง
ถามอิหยัง
มันมีหลายไปถามยาหวีเนี่ยหมู่ยาหวีก็มีหัว
ธกส ศูนย์สองศูนย์หนึ่ง
อืม น่ะช่วงอาภัยบัวทองเขาป้อนผลไม้หาร้อยเขาให้เด็กน้อยไปเล่นสไลเดอร์อีกร้อยหนึ่ง เนี่ย
แปดแปดสี่ศูนย์
ไป ว่ายางมึงมากยางไปเลือกเอา
สองหกสี่สาม
พร้อม ยามร้อยหนึ่งพร้อมร้อยหนึ่ง
สมหมาย
กูบ่มีหัวคะแนนนำเขา
ศาลางาม
มาปอกมัน
ไอดีไลน์ ศูนย์เก้าเก้า สามหกห้าแปด
สิเอาไปหยังหลายแต่ใจ แล้วกูมีเงินอยู่ไส
หกหนึ่งแปด
เงินนั่นเอาไว้สิจ่ายค่าเทอมให้น้องมันไม่เอาไปสิได้โอนไปจ่ายค่าเทอมให้น้อง น้องเปิดเทอมมื้ออื่นนี่เงินบ่ทันมีอยู่
มารอบที่สองแล้วค่ะ ฝากคุณพ่อคุณแม่ท่านผู้ใหญ่ใจดีเมตตาเปิดร้านให้น้องด้วยค่ะ โปรยี่สิบแถมห้า เหมาเหมาหนึ่งพัน กำลังมาแม่เลี่ยม แม่เลี่ยม รับโทรศัพท์มอสค่ะแม่เลี่ยม พลายมอสควานหญิง
ลายมอดควัน
สวัสดีค่ะคุณแม่จ๋า ฝากเมตตาน้องจิเหลินกับแม่แก้วตาอีกสักช่องด้วยค่ะ
นะคะแม่ นะคะคุณความอ่าน สวัสดีทุกช่องเลยนะคะฝากคุณแม่ได้เลยจ้า ขอให้โชคดีกันทุกท่านทุกช่องเลยนะคะ เตรียมบอกฝาก
ทันคุณแม่อีกสัก
เมตตาฟังลำดวนน้อยนะคะนะคะฝากลำดวนฝากพันจมูก
ทันคุณแม่ไหมเนาะ
ฝากจิเหลินนะคะฝาก มีมีแค่นี้ค่ะคุณแม่
ขออ้อนๆคุณแม่ค่ะ เมตตาสองแม่ลูกด้วยนะคะ
เจี๊ยบขอให้โชคดีนะคะ หมอก็ได้กินแล้วนะคะคุณแม่จ๋า ค่ะได้กินแล้ว
พังลำดวน ไม่เรียมว่าอีหยังดอกไม่ควันแนมมาเห็น
พังลำดวน ขอให้ท่านมีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นไปสุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะแม่จ๋า
น้องจะเอายาไม่กินไหมคะ
แม่จ๋าฝากน้องจิเหลินด้วยค่ะ
เอายาไหม
คุณรักษาพระคุ้มครองนะคะเมตตาน้องช้างมาเท่าไรก็ขอให้บุญกุศลกลับไปตอบแทนพระคุณคุณแม่เป็นร้อยเป็นล้านเท่านะคะหนึ่งสองนะคะสามสี
มันน้ำดาน้ำดาดักคอด้วย
่ ห้าหกนะคะ เจ็ดแปดนะคะทยอยเสริมให้คุณแม่เรื่อยๆนะคะ
เขาไปชงไป เช็คของมันอยู่ปากขาดมันก็น่ามาส่ง
ทันคุณแม่ไหมน้อ
แม่แม่ แม่ไง
เขาไปส่งให้ชาบูแล้วน้องดอมไปพูดกับแม่เปีย
ขออ้อนๆคุณแม่ค่ะ
น้องดอมไม่พูดกับแม่เปียเขาไปส่งชาบูแล้ว เคอรี่เขาไปส่งให้ชาบูแล้ว
เมตตาน้องจิเหลินกับแม่ด้วยนะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋า โอ้ยนะคะ ทำไมถึง
มันเป็นของใคร
ไม่มองจอไม่ควันนะแนมบ่เห็นตัวหนังสือแม่เลี่ยม แม่ควันแนมบ่เห็นตัวหนังสือแม่เลี่ยมขอโทษขออภัยเลยแดดมันส่องแห้งโพดแม่เลี่ยม
เฮ้ย มึงโต๊ะละกี่
แนมบ่เห็นตัวหนังสือแม่เลี่ยมขอโทษขออภัยเลย
เนี่ยไปเนาะ
แนมหาตัวหนังสือบ่เห็นแม่เลี่ยมเลยขอโทษขออภัยหลายๆ หรือว่าไม่เห็นคือ
<laughs> รังผึ้งคืออีห้ยัง
โอ ยทันคุณแม่ไหมเนาะนะคะ เอ็นดูแม่ลูกสองแม่ลูกด้วยนะคะ
ลูกบุญต้นคือหมา
ยี่แปดแล้วเนาะแม่เก้าสิบนะคะ สิบเอ็ดสิบสองนะคะ
เรียนเชิญนะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋าโอ้ยไปทางใดดีเนาะบัดนี้ <laughs> คุณแม่จ๋าเมตตาเหลินด้วยนะคะ แม่ควานเพิ่งมาจากไอ้อันนี้นะคะ คุณแม่จ๋า
ได้ได้ยินมาน้องถามหายปวดฟันหรือยัง
ถามใคร
ถามมึงอะละ
ถามทำไม
หายปวดฟันหรือยัง
ยังไม่หายปวดมาก
แม่ควานหมดมาจากไอ้ เลือกตั้งนะคะ คุณแม่เพิ่งมาถึงนะคะ แม่จ๋าเมตตาเหลินกับแม่ด้วยนะคะ
พรุ่งนี้ใครไปโรงเรียนเอ่
ยังรอยังคอยนะคะความรักความเมตตาเด้อนะคะ
ย
คุณพ่อคุณแม่จ๋า
ยังไม่ได้ส่งค่าเทอมไปให้เลย
เมตตาเอ็นดูเหลินเหลินด้วยนะคะ แม่ไปทางไหนล่ะแม่เลี่ยม
เขาให้ไปรับเองเปิดเทอมเสียเงินก่อนเขาค่อยให้
ใช่ยัง
ลายบัวทองนะคะ
ยังค่ะเราเสียแต่ค่าชุดวันนั้นน่ะสองพัน
เอ็นดูด้วยนะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋า เรียนเชิญนะคะ
เดี๋ยวสิโอนไปให้อยู่ แม่จะเอาไปจ่าย
พังสาวน้อยบุญจันทร์
แม่จะจ่ายเขาเอง แม่จะโอนไปให้พอเลย
ขออ่อนๆคุณพ่อคุณแม่นะคะ
ฟังสาวน้อยดวงจันทร์
พังสาวน้อยบุญจันทร์
ฟังสาวน้อยบุญจันทร์
โอ้ปวดหัวจ้าไปเอายามากินเลยจ้าแล้วลูก
ยายสมนำแม่เร็วจ้า ไปนำอยู่ไสน้อ
กูบ่ได้ไปเบิ่งหมอลำแน่มึงเอายามาให้กูกินมื้อแรกกูไปกูบ่ได้พาไปอีกเลย
หาบุญคุ้มโลก
กำลังตามอยู่
โอ้ยก็อยากไปหนางอหนาแง่งอยู่นี่
พลายบัวทอง เรียนเชิญนะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋า
โอ้ยหมอลำมาตรการมื้อนี้สาวน้อยเพชร
ลายบัวทอง
บ้านแพง สามมื้อพุ่น มื้อแรกจีเวียงนฤมลมื้อคืนจักผู้ใดมาบุ
วันดีเพิ่นเข้าแล้วยายเหมา
มื้อนี้ มื้อนี้สาวน้อยเพชรบ้านแพงสาวน้อยเพชรลำเพิ่นลำเพื่อนเขา โอ้ยจอม เด็กชายอนุชิตขี้หมา
น้องวันดีสุพรรษา
น้องวันดี สุพรรษา
เรียนเชิญนะคะคุณพ่อคุณแม่จ๋า
ผู้ใดชื่ออนุชิต
เพิ่นเข้าไปแล้ว
ที่ที่อ่านมันเบิ่งมันให้ผู้ใดเป็นตัวแทนบ่นี่
ยายเหมา ตามแม่บ่ทันอยู่นี่ เฮ็ดจั่งใดน้อสิได้นำเขา
โอ้ยยายเบิ่ง
เขาปิดแล้ววันดีแม่นแม่เลี่ยมเขาปิดแล้ว
ใครกินข้าวมาโคกกันหรือยังคะ
เพราะว่าเพิ่นได้ไปแล้วเนาะแม่นบ่แม่เลี่ยม โอ้ยแม่จ๋าโอ้เมตตาเหลินด้วยนะคะ เพราะว่าเพิ่นได้ไปแล้วเนาะแม่นบ่แม่ แม่ควานมัวแต่แต่ไปเลือกตั้งอยู่แม่จ๋าเมตตาเหลินด้วยนะคะ ทุกวันแม่
พายามไปเรียกตั้งเขา
แม่ขวัญก็เปิดทุกวันนั่นเลยค่ะคุณแม่จ๋า
ไปกากบาทไปจนว่าฮอดหมองลืมบัตรประชาชนแต่กลับมาบ่ทันไปอีกอยู่
เหลินด้วยนะคะ ทุกวันแม่
เงินเขาก็เอามาแล้ว
แม่ขวัญก็เปิด
เอามาแล้วเงินเขาน่ะพอมันเอาไปแล้ว
พวกนั้น แม่เข้าปิดแล้วแมนอยู่แม่เหลี่ยม
เออ
แม่เข้าปิดกันหมดแล้วไปทางใดดีเนาะแม่แม่จ๋า เอ็นดูเหลินด้วยนะคะ
อันนั้นมันค่าเน็ต
เอา
เรียนเชิญนะคะคุณพ่อคุณแม่จ๋า
อันนี้แกะเลย
สองแม่ลูกก็ยังรอคอยนะคะ ความรักความเมตตานะคะ จากท่านผู้ใหญ่ใจดีนะคะ
บ่ต้องกินดอกน้ำเย็นผู้ใดสอนกินน้ำเย็นยามเป็นไข้ อยากเศร้ากินหยังน้ำเย็น
จะได้ทานบ่เนาะวันนี้แม่แม่เอ๋ย เพื่อนๆเขาก็ปิดกันไปหมดแล้วนะคะเอ็นดูเหลินด้วยนะคะ
บอกเลยแม่มึงเว้ายาก
อีหยังน่ะ ใบอีหยังน่ะ กูอันนี้ อันนี้โทรศัพท์อีชาย
ขอฝากเหลินๆด้วยนะคะแม่จ๋า ท่านละตะกร้าสองตะกร้าก็ยินดีนะคะสองแม่ลูกก็ยืนรอนะคะแม่จ๋า
คิดถึงพี่ชายไหม
ยืนรอความรักความเมตตานะคะ จากท่านผู้ใหญ่ใจดีนะคะ
น้องดอมคิดถึงแม่เปียไหม
แวะก่อนค่ะแม่จ๋า
ถึงแม่เปียไหม
หนึ่งตะกร้าสองตะกร้าก็ยินดีนะคะคุณแม่จ๋า แม่เดียมมีช่องใดเปิดในแม่เดียม
อีใบเตยอีใจมันเอิ้นอีใบเตย
เขาปิดกันไปหมดแล้ว <laughs> จะได้ทานกับเขาบ่เนาะวันนี้แม่จ๋า เอ็นดูสองแม่ลูกของเราด้วยนะคะ เงียบเหงาทุกวันเลยนะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋า หนึ่งตะกร้าสองตะกร้าก็ยินดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่ทุกท่านนะคะ
แม่นั่นน่ะ
ไม่ทันแม่ดอกแม่เลี่ยม แม่ไปแล้ว หาย
โอ้ มันก็บังพัดลมกูเหมิดเนาะ
ลูกนางแม่ แม่ไล่ปิดหมดแล้วเนาะแม่นบ่แม่เลี่ยม
มาเปลี่ยนหม้องกันบ่
เหลือจักช่องบุนี่เนาะแม่เลี่ยม
เดี๋ยวสิไปฮับเลยนี่บ่ทันได้เก็บรถอยู่นั่นเห็นบ่จอดรถตากแดดอยู่นั่นสิขี่ไปฮับเดี๋ยวนี้ล่ะ
เดี๋ยวมันก็ละเมออีก
เก็บกระเป๋าเสื้อผ้ามันเลย
มีแค่เจ้ากับบัวทองอ๋อแม่นบ่แม่เลี่ยม
เก็บเลยเก็บกระเป๋าเสื้อผ้าเก็บรถใส่กระตาเลยเดี๋ยวสิไปฮับเอา
ค่ะแม่เลี่ยม
บ้านแล้วหมดแล้ว เจ็ดสามอันนั้นให้เขาเช่าคือเก่านั่นล่ะ
พลายบัวทอง
เขา เขาวานมาแต่แล้วหมดอีจ้ายมันว่ามันมาหลายมันเลยไปมันไปซื้อมอเตอร์ไซค์ใหม่
ฝากเมตตาน้อง
เอาของตาตาสิขี่อิหยัง
กับแม่แก้วตาด้วยค่ะ คุณแม่จ๋าขออ่อนๆค่ะ
มึงไปเอาบ่รถไปนี่เตี้ย
เอา
ลงหวดรถเอาเด้
ให้อีหลีบ่
เมตตาสองแม่ลูกด้วยค่ะ
ให้ส่งงวดเอาเองนำ
ให้มาจอดนกไปส่งสิ่งเป็นระบุ
ส่งเซ็งบ่ได้แต่บักเดามันยังบ่ได้แต่งส่งเซ็งสิมาแต่งส่งเซ็งแบบใด
เราไปให้มันเฮ็ดหยัง
แต่งเป็นมอเตอร์ไซค์ห้าง
เรียนเชิญนะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋า แวะน้องก่อนนะคะ อ่าน
บักน้ำบ่อาบ บักน้ำบ่อาบสามสี่มื้ออาบอยู่เที่ยหนึ่ง
ตะกร้าสองตะกร้าก็ยินดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่จ๋า เรียนเชิญนะคะ คุณพ่อคุณแม่ทุกท่านนะคะ
โทรหาพ่อมึงกูบักโอนโทรหายามึงเจอกัน
แวะก่อนค่ะแม่แม่
ขี่รถหยัง
เรียนเชิญนะคะแม่จ๋านะคะ หนึ่งตะกร้าสองตะกร้าก็ยินดีนะคะแม่จ๋า ทันคุณแม่ไหมเนาะ
ว่าว่า อาโกยสิมาหาแม่อยู่ตินี่จังไดนี่ เอาคำมาหาแม่ก็สิบ่ได้พาไปจ้ะเนาะ
อ่านยังน้อนี่เนาะแม่เลี่ยม
แบ่งมานำหาร้อย
หนึ่งตะกร้าสองตะกร้าก็ยินดีค่ะแม่แม่ เรียนเชิญนะคะคุณพ่อคุณแม่ท่านผู้ใหญ่ใจดีนะคะ โอ้ยแม่จ๋ามาหาเหลินบ่อยนะคะแม่จ๋า เย่เย่ ได้รับยอดแล้วนะคะกราบขอบพระคุณนะคะเปียมาจัดผลไม้ซอยในเปีย โอนไปแล้ว กราบสาธุบุญอนุโมทนาบุญกับคุณแม่ค่ะ
เด็กกระตา
ยี่สิบห้า ขอให้คุณแม่และครอบครัวจงมีแต่ความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดสมปรารถนา รวยๆเฮงๆปังๆนะคะสุขภาพแข็งแรงโรคภัยไข้เจ็บอย่าเบียดเบียนค่ะ โอ้ดีใจมากๆเลยค่ะคุณแม่จ๋า โอ้ยได้ทานแล้ว
ได้
กราบอนุโมทนาสาธุบุญกับคุณแม่นะคะขอให้คุณแม่และครอบครัวจงมีแต่ความสุขความเจริญนะคะคิดหวังสิ่งใดสมปรารถนารวยๆเฮงๆปังๆนะคะสุขภาพแข็งแรงโรคภัยไข้เจ็บอย่าเบียดเบียนนะคะพระครูประกรรมปกปักรักษาเด้อนะคะคุณแม่จ๋าเดินทางไปไหนมาไหนก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยทุกเส้นทางนะคะหยิบจับอะไรก็ขอให้เป็นเงินเป็นทองนะคะเงินทองไหลมาเทมาไม่ขาดสายค่ะกราบขอบพระคุณค่ะคุณแม่จ๋าอู้ดีใจมากๆเลยนะคะคุณแม่
ได้ มาพี่เร็วๆ
ไปก้มฝากช่องไม่ความมัวไอไป ไปเลือกตั้งนะคะคุณแม่กำลังมานะคะ ขอโทษขออภัยนะคะคุณแม่จ๋าก็ปลูกทุกวันนะคะตั้งแต่เช้านะคะ ตั้งแต่เช้าไม่ได้สักตะกร้าค่ะคุณแม่ ขอบคุณแม่เลียมด้วยนะคะ ที่ช่วย คุณค่ะคุณแม่จ๋า กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะ กราบงามๆนะคะคุณแม่จ๋า สองนะคะ สิบ สี่ค่ะ หกค่ะ แปดค่ะ สิบค่ะ สิบสองค่ะ
หกแปดยี่สิบ สิบสองแล้ว
สิบสี่ค่ะโอ้ยไม่ฟันจะลืมไม่เรียก สิบหก สิบหกค่ะ แปดค่ะ ยี่สิบค่ะ ยี่สิบสองค่ะ ยี่สิบสี่ค่ะ ยี่สิบห้าค่ะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ แก้วตาขอบคุณคุณแม่ก่อนเร็ว ขอบคุณค่ะ
น้องพันกบินนะคะฝากพันกบินด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะกราบขอบพระคุณท่านผู้ใหญ่ใจดีค่ะขอให้คุณแม่เฮงๆรวยๆนะคะ
สมทบคะแนนซื้อยาล้างแผลเปิดเวลา สิบแปดนาฬิกาค่ะนะคะ ฝากน้องพันกบินด้วยนะคะคุณแม่ เมตตาพังคำหมื่นด้วยนะคะ จากคุณแม่เลียมนะคะ
ค่ะ มีคนอ่านมัวแต่จัดผลไม้อยู่ บ่ได้อ่านขอโทษขออภัยเด้อ มาถึงได้อ่านอันนี้ ใส่อ่านขาครูอ่านแก้วตาไว้ไม่เลี่ยม ขอบคุณครับ กราบขอบพระคุณครับ เกียร์เกียร์เดินออกไป ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ กราบขอบพระคุณท่านผู้ใหญ่ใจดีครับ ขอบคุณครับ ดีใจร้ายหลาย ท่าน ท่านเหตุการณ์ยังไม่เลี่ยมขอบคุณครับ
ฉันบ่ลืมบัตรประชาชนบ่ได้มา
ขอบคุณครับ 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 ครับ ครับผม
โอ้ยมันจะไปเลย
มันต้องดอกหัว
เออเพราะนั้นว่าสิมาหา
ไม่ไป ดีใจหลายๆไม่เยี่ยมขอบคุณหลายๆเลยไม่เยี่ยม
รอดตาย
ขอบคุณครับ โอ้ย
ฟังน้องทารา
อะไรยังไม่ได้
เหี่ยงแม่เลี่ยมว่า คนสวยของแม่เก่งจัง จิกหัวยายสม
ขอบ
จิกหัวยายสมสิลูกว่าสั่น
ไม่เลี่ยมเอ้ยมื้อนี้บ่ได้แต่งโตมัวตั้งแต่ไปอันนี้อยู่
แม่เลี่ยมดีใดเราไปเลือกตั้งนี่แล้วลืมบัตรประชาชนนะนี่แม่เลี่ยมได้ลบกลับขึ้นมาอยู่นี่ไปโจมให้อยู่นี่ ไปเลือกตั้งอย่างดีลืมบัตรประชาชนก็กลับไปเลือกตั้งอีกได้แม่เลี่ยม ต้องตีรถกลับไปอีกรอบหนึ่งเลยนี่แม่เลี่ยมว่าละแล้วอยู่ไหน วันนั้นเพิ่นว่าเพิ่นสิไปเลือกตั้งแต่ว่าเพิ่นไปเพิ่นบ่เอาบัตรไป
โอ้ยขอบคุณหลายๆไม่เลี่ยมขอบคุณมากๆเลย
พอดีมีแม่เขาก็เลยเปิดก่อน
ดีใจหลาย
ที่แรกว่าสิเปิดไว้แหละ เดี๋ยวสิเฝ้าให้เราไปเลือกตั้งกับหลานกับน้อง
ๆพอดีเขาก็บ่ได้
ให้กลับมาพร้อมไอ้ตุน สไตล์ยายสมแมนอุ้ยเซ็งขนาดเลยบ่แม่นไกลๆเนาะแม่เลี่ยม ว่าให้เราตั้งไล่ไว้สิเบิ่งท่าให้เราไปกับน้อง คันว่าแม่มาก็สิป้อนจังซี่นะแม่เลี่ยม ก็โชคดีไป ถือว่ามาทันเหตุการณ์ถือว่าโชคยังซอย
ส่งดีเนาะไม่เลี่ยมเนาะโอ้
สงสัยอาเลิมอาเลินอยากไปฟังลำ
เอาเก็บกระตาเก็บกระตาขอบคุณคุณแม่กันเด้อ เยอะมาก ขอบคุณค่ะสวยๆกับลูกขอบคุณค่ะ
บอกแล้วต้องให้กะลาจับศพเข้ามา
ยอมสุยางไม่เลี่ยมยอมสุยาง สมองไปหมดแล้วล่ะไม่เลี่ยมเอ้ย
ยังไม่ได้เลือกค่ะแม่เรียมกำลังจะกลับไป
กราบขอบพระคุณคุณแม่เป็นอย่างสูงนะคะขอบคุณแม่เลียมด้วยเด้อนะคะที่เป็นทั้งแม่พระทั้งสะพานบุญให้นะคะโอ้ดีใจหลายๆค่ะ
เพิ่นยังว่าเปียอาภัพประชาชนเพิ่นไปเสยแม่แม่เลี่ยม
ขอให้คุณแม่ทุกๆท่านนะคะจงมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ คิดเงินก็ขอให้ได้เงินคิดทองก็ขอให้ได้ทองนะคะเงินทองไหลมาเทมาไม่ขาดสายค่ะกราบขอบพระคุณคุณแม่ เป็นอย่างสูงเด้อนะคะคุณแม่จ๋า โอ้ดีใจหลายหลาย <laughs> ท่านหนีท่านการอยู่เนาะแม่เลี่ยมแม่นบ่ โอ้ย
ต้องขอบคุณความขี้ลืม มันมีความขี้ลืม
แม่ควันแม่ควันนางกินเขาอยู่กับบ่อันอันนี้เด้แม่แม่เลี่ยม ฝาก ฝากน้องทาราด้วยนะคะแม่จ๋านะคะฝาก น้องพันกระบินด้วยนะคะ
ไปน้ำเล่าบ่ได้ดอกดาน
สรุปเสียเวลา <laughs> แม่นแม่เลี่ยมมาเปียวน้ำให้ให้สร้างกิน เดี๋ยวแม่ควันเอาน้ำให้สร้างกินก่อนเด้อแม่เลี่ยมเด้อ สิได้กลับไปอันนี้โอ้ยดีใจหลายๆ เอาน้ำให้ช้างกินแล้วก็จะไปอีก
ลุกลุก ก็มาสั่งของอีก
แม่จำใจดีจ้าว่าสัน เมตตาทาราด้วยนะคะแม่จ๋าเมตตาน้องทาราด้วยนะคะ
ไปไปลุกลุกลุกไม่ตื่นหอดเวลาแล้ว
บายบายพักพัก บอกคุย <laughs> ก็จะพักจ้าแม่เหลี่ยมเดี๋ยวแม่ควานขออนุญาตลงไลน์นะคะ
เดี๋ยวบอกน้ำเพื่อนแม่ไปเลี่ยม เอาเถอะ
ขอบคุณมากมายเลยนะคะขอบคุณแม่เหลี่ยมด้วยนะคะ ขอให้ทุกๆท่านนะคะจงมีแต่ความสุขความเจริญเด้อนะคะพี่น้องชาวช้างทุกๆช่องก็ขอให้โชคดีกันนะคะขอบคุณค่ะขออนุญาตลงไลฟ์ค่ะ มาเลยมากินน้ำละ